ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ้อกับแม่มล กินโสอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งบองปลาแดกเป็นตอนๆเด้อค่ะเด้อกับข้าวเหนียวกับผักลวกเด้อค่ะสุขอยู่ฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนเฮ็ดนากินข้าว เว้าเรื่องข้าวผู้ใดกินไผก็อิ่มว้ายผู้ใดกินไผก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องจังหาเว้าแท้จังหาเว้าหาว่าแท้พ้อกัน บ่พ้อกันโดนแล้วพี่น้องบ่ได้อัดคลิปคิดฮอดพี่ฮอดน้องเฮามาโสกันมาเว้านำกันเด้อพี่น้องเด้อสิมาสีกปลาแดกต่อนนำกันพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ยมันข่อยสะออนคักปลาแดกตอนข่อยบ่ได้สีกปลาแดกตอนโดนแล้ว อืมสีกปลาแดกตอน โอ้ยมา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  หืม ยังแซ่บเลยกินกับลวกผักลวก หืม อืม ไม่ตำหุ่งใส่บักกอกค่ะ ตำเอง อืม ผักขาลวก อืม ผักกาดขาว มากินนำกันพี่น้องแซ่บหลาย มันข้าวน้ำใบ มันข้าวเที่ยงหรอก ตำบักหุ่งบักกอก บักหุ่งอยู่สวน ซื้อไปแดกตอนๆ อืม มันสีปลาแดกกัน อืม มุมคำยังไงพี่น้องเอ้ย มันก็พักบอกนี่ บ่พ้อกันหลายมื้อแล้ว เงียนโดนแล้ว บ่ได้เว้าพื้นคน เอาสร้างมาเฮ็ดประตูหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยใส่อยู่เกียดเกียดอยู่มืดมือมืดเว้น สิอัดก็อัดคลิปก็อัดบ่ได้ มากินกัน ผักลวกเนี่ย กะหล่ำ นี่มันเสริมพร้อม ผักขาลวกพี่น้องเอ้ย ม้วนผัก ว่าเรื่องคนพี่น้อง ตอนหาผักเอาหลังมาแพง การมาพื้นมีกูมือมือไหนบ่ได้เว้าเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ เป็นไดมึงเป็นไดมึงมึงได้เฮ็ดงาน กูเห็นมึงโพสต์อยู่ว่าปานนั้น ขายของให้กูยืมในเงินมาซั่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยืมง่ายก็ขอดอกเพิ่นว่า อืม มันแม่นบ่ล่ะ แล้วก็ ไปให้ยืมเนาะไปถามบ่พี่น้องเอ้ย มาหาดูหลายเมียก็สิให้ดอก อืม โทรไปไหม เฮ้ยเพิ่น พอโทรหาโทรดูหลาย มีสิให้ดอกว่า อืม มันจะพอบ่มันจะเคยพอบ่ ยังเคยพอบ่ มันสมกันเนี่ย สิปลาแดก ปลาแดกปลาขาวสวย แซ่บตายเบาเลี้ยงเด้อนี่เด้อ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเขา โอ้ย สีก เพิ่นว่า แล้วสีกปลาแดกมันเผ็ดบ่ขึ้นว่าซั่น อือกูมือน้องเอ้ย มันเผ็ดขึ้นเข้า มากินนำกัน ตำบักหุ่งกินอะไรก็แซ่บ ลวกผักให้มันเขียวๆงามๆพี่น้องต้มน้ำเดือดๆจังเอาผักลง <coughs> ผักลงแล้วก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำเย็นไว้ ยามเราก็เอาลงแช่ หาข้าวผู้เฒ่ากิน หืม นี่คือลวกผักบ่สุกว่าซั่นนะ เพิ่นไปกินแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นแซ่บหลาย อืมก็หวานลงคือกล้วยเด้มึงลวกผักจั่งใดมึงลวกจั่งใดหั่นน่ะ <coughs> ต้มน้ำเดือดๆพี่น้อง จั่งเอาผักลง เอาเกลือลงใส่ไว้ในหม้อ ยามเท้าขึ้นมาแช่น้ำเย็นไว้แช่ อันแช่น้ำเย็น อันแข็งไหมจ้ะอันแข็งใส่น้ำผักสิกรอบหวาน ใส่ผงชูรสพร้อมแซ่บแบบเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยอันนี้เว้าแถมไทยสิเนาะ หืมผงชูรสใส่อะไรใส่อะไร อืม มันเขียวงาม คันลวกสูตรของแม่มลเนาะ อืม มันเสียไปแล้ว <coughs> อืม สบายอ่ะ อืมผักลวก ฝากช่องแม่มล กินโสด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มลนำเด้อ <coughs> บ่ได้อัดคลิปหลายมื้อแล้วก็หลงสน หลงสนเจ้าของ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดสม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สิสิ สิน้อยพริกออก อืม มันเดี๋ยวจะตายเจ้าของ ตำบักหุ่งใส่บักกอก มีแต่ตอนบักพริกบัดเนี่ย มาจากมันถึงกัน มันพยายามมาใส่นะ บรรยากาศข้างนอกฝนก็สิตก ไปไปอัดคลิปอยู่สวนหลังบ้านก็ไปบ่ได้ ฉีกปลาแดกพี่น้อง อืม แซ่บตายบ่เรื่อง โอ้ย ปลาแดกปลาขาวสวย เฮ็ดได้ปีนึงแล้วล่ะ อื้อ บ่มากินจักเที่ย <coughs> หลงไห เฮ้ย มีแต่ไหยี่ๆ บ้านนี่ หลงไหเจ้าของ เออเพิ่งไปเบิ่งค่ะแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่ ปลาแดกปลาขาวสร้อย อืม กินกับผักลวกมือ เข้ากันไปสิบเอ็ด ฮะ กราบสวัสดีนะจ้ามา กินนำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย <coughs> กินหลายแซ่บหลายกินหน่อยจ่อยลง แม่มล กินโสมื้อนี้บ่มีหยังหลายมาสีกปลาแดกสีกปลาแดกแล้วเว้าบ่เป็นเว้าไปบ่ได้เลย จ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มล กินโสนี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า